วันนี้เรามาดู CX5 นะครับ ปรับเอนนอนใช้ไม่ได้นะครับ วันนี้เรามาดูนะฮะ มาสด้า CX5 นะครับ เบาะปรับเอนนอนไม่ได้นะครับ เวลานะฮะที่เราใช้รถนะครับ แล้วเกิดปัญหาสิ่งแรกเลยที่เราจะคิดก็คือนะครับนำรถเข้าศูนย์บริการนะครับ หลังจากนำรถเข้าศูนย์บริการนะครับ อาการก็คือพนักพิงตัวนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะปรับเอนนอนได้นะครับ ให้ศูนย์ประเมินราคามานะครับ ศูนย์ประเมินมานะครับ ต้องเปลี่ยนนะฮะ ต้องเปลี่ยนโครงสร้างอันนี้ทั้งหมดเลย 48,000 กว่านะครับ อันนี้ลูกค้าหาข้อมูลนะครับ และกลับเข้ามานะครับ เพื่อมาให้เราแก้ไขนะครับ นะเบาะพนักพิงปรับเอนนอนไม่ได้ สิ่งที่เราเจอก็คือมอเตอร์ช็อตนะครับ แล้วเราก็ซ่อมได้นะฮะเรียบร้อยดีนะครับ มาสด้า CX5 นะครับ เรียบร้อยครับ